สะเออสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง ได้กาเพหนึ่งถุงกับ โอวัลตินหนึ่งถุงพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่มาเยี่ยมอันพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ยแลอัน คุณแม่นพูดเพิ่นละโทรมาพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่แลอัน เฮาบ่สะดวกรับสายอันนี้พี่น้องก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอสั้นส่งให้เพิ่นเบิ่งว่ามามาเผาคนป่วยเลยบ่สะดวกรับสายหั้นนะ เพิ่นก็เลย ให้เอากาแฟพี่น้องกาแฟกับอันโอวัลตินมาให้ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องพ่อเฒ่าหั้นแหละพี่น้องผู้เลาป่วยหั้นแหละ มาให้ผู้มาเผากิน
ผู้เพิ่นซื้อนี่ซื้อแม่พิษเด้อลูกเด้อ
แต่ว่าผู้ซื้อนี่เป็นแม่พิษพี่น้องแม่พิษเพิ่น ฝากเงินให้ให้มาซื้อแล้วเอามาให้ญาติพี่น้องผู้เพิ่น ญาติพี่น้องผู้มาเผาหั้นแหละพี่น้องผู้กินได้หั้นแหละก็จะมาเผา บดตะรับกับตะนอนแล้วกินพี่น้องเอ้ย กาแฟหนึ่งถุงกับโอวัลตินหนึ่งถุงเฮาก็สิเข้าไป จอบพ่อเฒ่าก่อนพี่น้อง อยู่ในพู้นแหละพี่น้อง พ่อเฒ่าก็สร้างผู้ไปเฮ็ดเรือนเฮาหั้นแหละพี่น้องหลายคนก็สิเห็นอยู่ดอก อ้าแม่เฒ่า เพิ่นแม่พิษเพิ่นซื้อมาให้ผู้มาจอบเอื้อยน้องมาจอบหั้นแหล้วเพิ่นอยู่ไทย ซื้อมาให้พอได้ช่วยกันเพิ่นว่าเผาเล็กๆน้อยๆ พอได้ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆพอได้ให้เอื้อยน้องได้กินเพิ่นว่า
เออแม่ทิพย์
แม่พิษชื่อเพิ่น แม่พิษอยู่ทางไทย
เออ
อืม
อืม
พอได้ให้เอื้อยน้องได้กินเพิ่นว่าผู้มานั่งเผาหั้นแหละโอวัลตินกับกาแฟ
อื ม อืม อืมขอบใจเด้อ แม่พิษ
แม่พิษ
แม่พิษขอบใจหลายๆบุญกำนำสู้ให้อยู่ดีมีแห้ง
แม่น
แล้วปฏิจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่สอยโอเคก็ได้
พอได้ให้เอื้อยน้องผู้มาเผากินเพิ่น้ว่า
โอ
ช่วยกันเล็กน้อยๆนั่งเผากันเพิ่นว่า
ได้แหละ โอ้ ความเจ็บความสู้อย่างนี้แหละ ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง อืม
หลายคนก็สิเห็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยพ่อเฒ่าน่ะอยู่ในคลิปเฮาแต่คราวเพิ่น ยังแข็งแรงเนาะของสร้างเฮ็ดเรือนเฮ็ดไปนำกันกับพ่อใหญ่พาม
อืมสร้างเฮือน ได้แหละ
ไปย่อศอกย่อเสาเรือนเฮาหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นแหละไป เฮ็ด ไปนำพาเฮ็ดกับเขาพ่อใหญ่พาม
อืม
กำลังว่า อั่น ว่าก่อเรือนยามแล้งพี่น้องว่านับเอามีพ่อเฒ่าต้าแหน่ว่าเว้ากัน บัดมาล้มป่วยซะก่อน <laughs>
ยามแลงบ่สิ
อืม อืม ว่าคันได้เงินได้หยังสิก่อก็ว่า คันเราบ่อันนั้นก็เราเงินบ่หลายแล้วก็หาแบบว่าหาแบบสร้างเอื้อน้องซุมเราไปก่อหั้นนะ ก็พากันไล่ เออ พากัน
หาเหือหาแฮง
เออ ต่างหาเหือแรงแล้วก็พากันไล่เอาว่ะ
ผู้นั้นผู้นี้แหน
เออ ผู้นั้นผู้นี้
่เนาะ
เออ
เออเพิ่นมาเจ็บมาเป็นซะ
เออว่า
ได้แหละ
พากันไล่แล้วพ่อเฒ่าต้าว่าพ่อชายพ่อเลินว่ามาก่อนำกันว่าหั้นนะ
เออ อืม
เออ
เจ็บมาเป็นเพิ่นมาโซ่ซะบาดนี้นะ
อืม มาโซมาป่วยซะพี่น้องเอ้ย
นั่งก็บ่ได้
ได้แล้ว
ย่างก็บ่ได้ไม่ได้
ไปมุกก็ไปมาละเด้พี่น้อง
เออ
ไปไสก็ไปมาละ
กินข้าวก็เทื่อละบ่วงข้าวต้มนะเทื่อละบ่วงสองบ่วงกินแล้วก็ฮากออกกินแล้วก็ได้กลางคืนบ่ได้นอนนะกลางคืนคืนนี้เบิดคืนบ่ได้นอนคืนนี้นะ
อืม เจ็บแหละเนาะ
เจ็บ
ยาก็เอาบ่อยู่บ่เอามาซัก
บ่เอาบ่อยู่เอาบ่อยู่แล้วมากินยาอีกจักเม็ดอีก สี่เม็ด ไปกินสี่เม็ดอีก
อืม
อืมเอาอยู่เบิดคืนป่วงเป้อยู่ว่าว่าอยู่ไม่ได้
ก็ญาติพี่น้องกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้มาถ่ายของบ่ได้เป็นหยังแล้วก็อยู่ดีมีแรงแล้วก็อยู่ไผอยู่มันหั้นนะพี่น้อง
อืม เออ
มีแต่ยามเป็นเวียกเป็นงานแล้วก็หากัน
อืม
มื้อนี้ได้กินอยู่บ่ข้าว พ่อเฒ่าน่ะ
กินข้าว
เชาะ
ข้าวสองบวงนั่นเด้กินแล้วก็ออกทางเก่า
อืม
กินแล้วก็ห่างบัดนี้ห่างแล้วก็บ่ได้มีหยังดอกห่างแล้วก็มีแต่
แต่ขี้เถ้อน้ำลายหั้นแหละของบ่ได้กินหยัง
น้ำลายกับหยังขี้เถ้อน้ำลายห่างก็ได้
อืม
บ่มีหยังออกมาน่ะก็ได้คำปากแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลน่ะกินอันบิ่งเดียว
อืม
กับนมกินนม
ถามเพิ่นอยู่บ่เพิ่นอยากหยัง ถามเพิ่นอยู่บ่เพิ่นคิดอยากหยัง
บ่ได้อยากหยัง
คือ อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้อยากหยังเดี๋ยวนี้น่ะหยังก็บ่อยากกี้น่ะคืออยากอยู่แต่กี้น่ะอยากนั่นอยากนี่
อืม
คืออยากอยากหอยแครงบ่แต่กี้น่ะ
อืม โอ้ย ใจตน
อยากหอยแครงเห็นควายย่างก็อยากลาบควายว่าซะควายนางน้อยเด้ย่างนำเดินเด้อยากกินลาบควายเด้ว่าซะเดี๋ยวนี้บ่ได้อยากหยังเดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs> ผัวแม่ผัวแม่วันสามมื้อเด้พี่น้องได้ยินอยู่เฮาเว้าให้พี่น้องฟังอยู่ดอก
กิน ไปเข้าปลาเขียดนะบ่
อืมเออแม่วันสามมื้อพี่น้องจำได้บ่พี่น้องเอ้ยนั่นแหละผัวเพิ่นนั่นแหละ
เออปลาเขียด หวยขยองบ่
เออ ยายวันสามมื้อยายวันสามมื้อพากันเอิ้นกันน่ะเด้พี่น้อง
อืม กับยายเป
อืมยายแปรแหน่คลิปนั่นล่ะพี่น้องผัวเพิ่นน่ะแล้ว
เออ ตอนนั้นแล้ว
บักเฮียไปไสนี่
ไปอัน
นี่เด้พี่น้อง
อืม
หูเพิ่นก็อยู่เทิงพู้นเด้นะ
เอออันนี้แหละ
นี่เด้พี่น้อง
อืม
ตอนนี้มันก็บ่คือในรูปแล้วพี่น้องเอ้ย จ่อยจอมบ่กินข้าวบ่กินน้ำเนาะ
อ่า มีแต่นอน
อืม โรคเพิ่นเป็นนั่นบีนเนาะแม่เฒ่า <coughs>
นี่ทงบี
นิ้วทงบี
ทงบีแล้วไปผ่า
ไปผ่ามา
ไปผ่ามาเลยก็ ไปเอกใหม่บาดนี้นะ มันเจ็บมันบ่เช้าละไปเอก เอกว่าเป็นตับเปื้อน หากบาดนั้นเศร้าแล้ว
อืม
บาดตัวผ่านะเศร้าแล้ว
อืม
หมอเพิ่นว่า
อืม
เป็นตับเปื้อน เพิ่นก็เอายามาให้กิน
อืม
ยามากินก็ยังคือเก่ายังเจ็บคือเก่าแล้วไปมกบาดนี้นะ ไปเอกอยู่หมก
อืม
แล้วหมกแล้ว เอกภาวะอัน พาพาบ่จ้อสวง
อืม
น้ำเสียมันไหลเลือดในตับ มันเลยทำให้เจ็บบาดนี้นะ
อืม อืม
มันบ่มีทางออกได้มันอยู่ในตับ น้ำที่เสียนะ มันบ่มีบ่อนไหลออก
อืม
แล้วก็เจ็บบาดนี้นะ ท่อน้ำบีก็อุดตัน ท่อน้ำบีก็ได้ อุดตันแล้วทำให้บ่อยากเข้าบาดนี้นะ ตาเหลืองโตเหลือง
อืม
เข้าก็บ่อยาก ก็ได้ เพิ่นให้ไปผ่าไปเจาะช่วงเพิ่นเอายาให้อัน หลังจากอัน ไปเอกเพิ่นก็เอายาให้ มาพักผ่อนได้เหือได้แห้งแล้วไปผ่าเด้อเพิ่นว่าเจาะช่วงเพิ่นว่า
อืม
มา เอายามากินนอนพักมานอน พักผ่อนว่าสิได้แห้ง ไปผ่าพันลง แต่ละมื้อนะ เหือแห้งนะความจ่อยนะ
อืม
ลงแต่ละมื้อนะ มันก็ผ่าบ่ได้เลยแนวนี้จ่อย บ่ได้เหือได้แห้ง จะว่าบ่ได้ไปผ่านะ
อืม
มานอนนี่แหละบาดนี้ นั่งก็บ่ได้ไปก็บ่เป็น นอนได้แต่มานั่งเบิ่งกันนี่แหละเฮ็ดได้กินยามันก็บ่เซา กินหากไม้ก็บ่เซา
มีแต่ได้มานั่งเผาเบิ่งกันเบิดนั่นแหละ
โอ้นั่งเฝ้ากันเบิ่งกันนี่แหล้ว
อืม
ลุกบ่ได้ไปบ่เป็นเฮ็ดได้ได
อืม
จ่อยลงโคกโคกความจ่อย ไปหมกพุ่นแหละไปเอกก็ได้หมกอินเตอร์ ลูกประวานไปหมกพุ่นแหละบ่มันแจ้งพุ่นแหละว่าซะ
อืม
สวรรค์บ่ไปดอกว่าซะ
อืมก็แม่นเนาะ
ไปก็คักอะไรได้ อันเอกน่ะก็ได้
อืม
แจ้งคัก แต่ว่ามาขึ้นไปขึ้นมาบ่พาก็ดี
เสียใจ
หากินหวานกินยาเอา
เสียใจนำตัวผาบ่
โอ้เสียใจนำโตผ่านี่เห็นได้ไดผ่ามากะ นี่ก็ ลุกบ่ได้ไปบ่เป็น
ตาเหลือใจนะแม่เฒ่า
ถ้าแม่นบ่ผ่านี่เจ้าสิบ่ปานนี้บ่จัก เจ้าสิเศร้าบ่จักหากินหวานกินยาหางไม้หางตอก
เราเจ็บบ่จั่งไปผ่าน่ะ
เจ็ บ ผ่ามาก็บ่เศร้า เจ็บจังได๋ไปผ่า ผ่ามาก็บ่เศร้าเท่าคุมื้อนี่ ผ่ามาก็ได้ มีเศร้า อยู่คุมื้อน่ะอยู่นำยาระงับ
ฉีดยาระงับ
ซักยาระงับค่ำมาแล้ว ตอนนั้นหก โมงเจ็ดโมงหกโมงหกโมงเจ็ดโมงแลงนี่
อืม
ซักแล้ว ซักก็บ่ได้กุ้มได้บ่กุ้มฮอดแจ้งซ้ำได้ ซักก็ได้ ตีหนึ่งตีสองก็เจ็บอีกแล้วบาดนี้นะ บ่กุ้มแจ้งซ้ำบ่กุ้มฮอดห้าโมงหกโมงเช้าซ้ำ
ใช้ยาระงับเอาพี่น้อง
อือ
ความเจ็บปวดนะ
ก็มากินยาอีกบัดมันบ่กุ้มแจ้งเด้ หมดปัญญาแหละ ผู้เป็นลูกเป็นเมียก็ได้ ได้แต่เบิ่งได้แต่นั่งเบิ่ง อืม
จะเฮ็ดได้แล้วเนาะ
อืม อืม อืมขอบมุกขอบใจเด้อ อยู่คือสิยังอ่อนๆเนาะ
ห้าสิบกว่าแล้วก็เพิ่นแม่แม่พิดน่ะห้าสิบกว่าแล้วได้ยินอันแม่พุดว่า
โอ้ อันนี้ก็หาสิปลายแล้วได้
เจ้าว่าส่ำกันนั่นแหละซั้นนะ
เออเกิดปีกุลเฮ้ย ห้าสิบปลายแล้วจังห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดหรือบ่จัก วันได้ไล่เบิ่งห้าสิบปลาย ขอบมุกขอบใจหลายๆ
มื้อแลงนี่ก็พี่น้องก็มาเต็มคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมาเผากันกูคืนหั้นแหละอาการเพิ่นบ่ค่อยดีแล้ว
อ๋อ ขอบใจหลายๆโอ้ย
สิให้เว้าก็
มาสวยกระบอกกาแฟ ใจหลายๆให้ห่างให้มีเด้อ มาสวยก็ได้ ให้ห่างให้มีสุขภาพเข้มแข็ง รวยๆเฮงๆอืม
พ่อเฒ่าเด้อจ้ะเพิ่น เพิ่นกินอยู่บ่กับกาแฟชงแบบโอวัลตินชงอุ่นๆให้กินบ่กินบ่
บันไดกินจากเถื่อมีแต่ให้กินแต่นม
ย้านมันพิษบ่
บ่ได้ บ่ได้ชงให้กินเนาะ
อุ่นๆน่ะเออพอดีอุ่นๆน่ะจะมีแรงบ่จ๊ะเออ
โอ้มื้อแลงซะก่อน
ชงอุ่นๆให้กินให้ดูดกิน
โอ้ มันก็ อิ่มคือข้าวนี่เนาะ
เออ
แลงซะก่อนอันนี้โอวัลตินบ่ตัวนี้
โอวัลตินตัวน่ะ
เออมื้อแลงเดี๋ยวว่าจะส่งเพิ่นกินลองเบิ่งมื้อแลง
อืม
อืม มันก็อิ่มคือข้าวเด้กินก็ได้
อืม
อืม แลงเดี๋ยวก่อนสิส่งเพิ่นกิน
จ่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ปากเว้าก็บ่ได้บ่อันนั้นแล้ว
อืม
บ่ได้แต่นั่งเบิ่งกันเอื้อน้องก็มาเผาเบิ่งหั้นแหละเผาซ้อมเบิดเท่านั้นแหละ
อืม อืม
ไปทางใดก็ไปเบิดแหละ เผากันจนบ่ได้ไปไสพู้นแหละพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่นำกันนี่แหละ
อืมจะบ่ได้ไปไสนั่งเฝ้ากันนี่แหละเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากับลูก
อืม
ลูกสองคน เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอันคืนนี้นั่น บ่ได้นอนเบิดคืน
มื้อมื้อคืนนี้เพิ่นได้แน่นอนนำ
ลูกก็ได้ นอนนำนะ
อืม
ซุมอัน กะบอกกาแล้วก็อาปัน บ่าวบุญ
อืม
นอนคืนนี่นะ ตอนนั้นแหละกับไทเฮือนเจ้าของนี่แหละ
อืม
สามแม่ลูกสี่เทิงพ่อนี่แหละผู้โซ่นี่แหละ กับอันนั้นน่ะเด้ กับเฒ่านนท์แน่สองคืนเลยได้เพิ่นมานอนนำนะ
อืม
เฒ่านนท์นะ สองคืนแล้ว กลางมุ้ง พี่น้องเอ้ย ยุง คันฮื้อมุ้งว่าว่ามีแต่ยุง
อืม
กลางมุ้งไว้ อืม ยุงลาย
แม่นหั้นแหละกางไว้ให้มันกินเรา
อืม
เซาไวๆเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย ฟ้าวเซายังว่า อ้าวส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ช่วยเหลือก็ดี
อืม
อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสบายดีพี่น้อง
อืม อืมอืม